Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya bhave dīghāyudāyakaṃ. Sabbadukkhavināsāya bhave nibbānasampatti. Bhante anuggahaṃ katvā parittaṃ brūtha maṅgalaṃ.
โกสัมพีเมืองนี้พี่ลืมไม่ลง ได้เจอน้องรูปทรงเธอสวยวิไล ตาโคคางคิ้ว พรางผิวละไม ตาคมนมใส บาดใจดุจเนสาย แรกเจอเธอฉันพรำเพอคิดถึงเจ้า ดุจดังนงยาวเป่ามนต์มัดใจชายกระเสือกกระสนดังคนไกลตาย ทุรนทุรายอยากได้นวลน้องมาคอย นางใดว่าสวยในจินตนิยาย อย่ามาไม้ชิดสายพายแพ้แก่น้องแม้สีดาวันลานั้นยังเป็นรองพายแพ้รูปทองน้องเจ้าโกสัมพี ยอดดวงใจมอบรักไว้แด่เธอ อย่าให้ฉันเพ้อเพ้อเลยคนดีแนบใจเราสองทั้งน้องและพี่ โกสัมพีเมืองนี้พี่ลืมไม่ลง นางใดว่าสวยในจินตนิยาย อย่ามาไม้ชิดสายพายแพ้แก่น้อง แม้สีดาวันลานั้นยังเป็นรองพายแพ้รูปทองน้องเจ้าสาวโกสัมพี ยอดดวงใจมอบรักไว้แด่เธอ อย่าให้ฉันเพ้อเพ้อเลยคนดี แนบใจเราสองทั้งน้องและพี่ โกสัมพีเมืองนี้พี่ลืมไม่ลง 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 โกสัมพีเมืองนี้ พี่ลืมไม่ ลง
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักหนึ่งครั้งนะครับ ให้กับน้องๆจากทีมช่อนนทรีโรงเรียนนนทบุรีวิทยาลัยครับ เชิญน้องๆตรง stage ด้านหน้าเวทีได้เลยนะครับ ครับผมเรียนเชิญครูเบิร์ตครับ
เฮ้ย จะให้กูพูดยังไงดีเนี่ย เพลงช้าก็เต้นดีเมื่อเช้าเนอะ ได้เต็มไปแล้วอ่ะ ตกบ่ายเพลงเร็วก็เต้นดี ก็ต้องได้เต็มอีกสิ
ขอบคุณครับ
ถ้าประกวดเต้นอย่างเดียวตอนนี้นะ เป็น1 ใน 3ถ้าประกวดเต้นอย่างเดียวนะ อันนี้หน้าที่อยู่ที่พี่โบ๊ทแล้วนะ ไม่ได้อยู่ที่ครูแล้ว คือเต้นดีมีพลัง จริต ทุกอย่างเลยนะครับ มโนราใช่ไหมเนี่ย โอ้โห เห็นไหมเมื่อเช้ามโนราตอนนี้มาอยู่ที่โกสัมพีนะครับ สวยงามดูแล้วเป็นบอลิวูดมากเลยนะครับ ก็ไม่รู้จะเพิ่มเติมอะไรแล้ว คือทำได้ดีทั้งเช้าทั้งบ่าย ขอให้โชคดี โชคดี โชคดีนะครับ
ขอบคุณครับ
ก็ในส่วนเพลงเร็วนะครับออย ที่รู้สึกว่า มันถนัดเรามากกว่า ตอนนี้รู้สึกว่ามันอิสระมากและมีการมีหนักมีเบามี หยอกล้อกับจังหวะ มีลูกแขกที่มันควรที่จะเป็น คือดีคือเบื้องต้นถ้าเอาลูกพวกลูกเทคนิคต่างๆเอาออกไปก่อนนะ คำที่มันร้องเป็น groove เป็นอะไรต่างๆพี่ว่ามันดีแล้วมันทำให้คนดูฟังแล้วมันสนุกก่อนเลยอันดับแรกนี่คือจุดแข็งของ เพลงเร็ว ซึ่งทำได้พิชิตได้
ครับ
ก็ในส่วนของการขึ้นเพิ่มเติมนะครับขึ้นเสียงสูง เวลาเราต้องหาทางขึ้น จำไว้ว่าร้องเพลงเสียงสูงได้ทุกคน แต่เราต้องหาทางขึ้นไปให้ได้ ซึ่ง ถ้าจะอธิบายตรงนี้อาจจะนานแต่ว่าขอให้ไปเรียนรู้จากคุณครูเพิ่มเติมต่อไปมันจะได้ไม่มีปัญหาเวลาเราปีนขึ้นไปเราจะไปถึงตรงไหนก็ได้ หลายๆที่มันอาจจะแบบ มีการพอมันขึ้นผิดทางมันก็จะดันๆนิดหน่อยนิดหน่อย ซึ่งพี่ว่าถ้าเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆหาทางขึ้นใหม่เปลี่ยนโฟกัสเปลี่ยน project เสียงใหม่ ขึ้นสบายกว่านี้ แล้วมันจะ perfect เก่งมากครับ
ขอบคุณครับ